ขออนุญาตถามให้กับนักลงทุนวัยรุ่นสักนิดหนึ่งนะคะว่าเอ่ออย่างจำพวก
อืม
Single Stock อย่างเงี้ยค่ะเขาควรจะเลือกในกลุ่มไหนดีค่ะ
คนอาจจะมองไปถึงทั้งเอ่อ retail พวก consumer รวมไปถึงอย่างเช่นพวกเอ่อ tourism ด้วยนะครับคิดว่ากลุ่มแบงก์ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจในการลงทุนในปีหน้านะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
เนี่ยที่เป็น target index ของเราภายในสิ้นปีนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะ achieve และผมคิดว่าตอนนี้เรื่องของไอ้ตัว negative factor ปัจจัยลบต่างๆในประเทศเนี่ยตลาดมันได้รับรู้ไปหมดแล้วเราเริ่มที่จะมีการปรับตัวขึ้นมาเริ่มที่จะมองเห็นความหวังของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยน่าดูน่าสนใจกว่าเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านพอนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยมากขึ้นเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเขาก็น่าจะลงทุนในหุ้นที่เขาคุ้นเคยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซ็ตห้าสิบที่เขามีอยู่ที่เขาเคยลงทุนมาก่อนในอดีตในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยเซ็ตห้าสิบเนี่ยมันน่าจะ
ค่ะ
outperform set index ได้ด้วยตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะไปได้ถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย จุด
ให้พี่เกษมให้กำลังใจกับคนกลุ่มนี้สักนิดนึง
ถ้าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวเนี่ยตัวที่จะ
ค่ะ
leverage ดีที่สุดก็คือจะเป็นพวกหุ้นกลุ่มธนาคารพอให้ความไม่ชัดเจนในเรื่องของกฎระเบียบที่อาจจะออกมาใหม่เนี่ยให้มันผ่านพ้นไปเนี่ยผมคิดว่าแบงก์ก็น่าจะขึ้นไปได้ใหม่